โอเคครับผม ครบ ห้า กิโลแล้ว ได้เวลา ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ความเร็วเฉลี่ย สิบเอ็ด ความเร็วสูงสุด สิบสอง ครับผม วันนี้เราได้ ยี่สิบหก นาทีครับผม กับ ห้า กิโลเมตร โอ้ฟุกปะวะ เดี๋ยววันหน้ามาลองใหม่ ถือว่าดีกว่าในทุกๆวันที่เคยมาวิ่งนะครับผม จากวิ่ง สี่สิบ นาทีเนาะ เออ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตอนนี้ลงมา ยี่สิบหก แล้วว่ะ โอ้ได้สักยี่สิบต้นๆ เฮ้ยอย่าขี้ว่ะ เว้ยใหญ่แต่มันพยายามก้าวแบบก้าวไปให้มันทะลุสิบเอ็ดทั้งทางมันทำไม่ได้อะมันต้องค่อยๆฝึกไปครับผมโอ้ถ้าได้สิบเอ็ดทั้งทางนี่แหลมเลยเนี่ยโอ้โหยังทำไม่ได้แม่ถ้าเราวิ่งห้ากิโลได้แบบยี่สิบต้นๆครับแหลมพิลึกนะ <laughs> ตอนนี้อยู่ยี่สิบปลายๆอยู่ครับผมเดี๋ยวจะไปยี่สิบต้นๆฝันไว้ก่อนนะฝันฝันฝัน เราซิทอัพเสร็จแล้วเล่นหลังแขนไปแล้ว เดี๋ยวไปดึงข้ออีกสักหน่อยกลับบ้านได้ ฟัง วันนี้เห็นเจ้าถิ่นเขาคุยกัน เขาบอกวิ่งสิบโลสี่สิบห้านาทีว่ะ โอ้โห อย่างนั้นห้ากิโลมันก็ต้องต่ำกว่ายี่สิบสองเนาะ โอ้โห โหแท้ โอ้โหเราว่า เราวิ่งได้ยี่สิบหกนาทีแล้วแล้วก็แบบสุดยอดของเราแหละโอ้โหนี่แปลว่ามันต้องต่ำกว่ายี่สิบสองนะ ห้ากิโลเนาะ เขาวิ่ง สิบกิโลสี่สิบห้านาทีอ่ะ โอ้โห โหดเกินฮะ ตายแล้ว ของเรานี่แบบยังอีกยาวไกลอีกยาวไกล อืม เมื่อเช้าไปตลาด เมื่อเช้าไปตลาดไปตลาดตลาดฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเป็นตลาดนะ ให้เราก็คิดว่าเอ๊ะ กูเกิดมาทำไมวะไอ้ห่าไปตลาดฝั่งนู้น กูเกิดมาทำไมวะเกิดมาเพื่ออะไรวะไอ้ห่าทำอะไรก็ทำแบบเดิมๆทุกวัน เราก็ต้องใส่ เออ ไอ้ช่วงเวลาที่แบบเรากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะกูทำอะไรวะกูมาทำอะไรวะเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรวะ มันก็มีแบบว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยหาแม่งขี่มอไซค์มาไอ้สัตว์ แล้วมันก็มองมา เออแล้วครูก็แบบมองไปอ่ะไอ้ห่าไปแบบตามันไปชนกันพอดีแบบ เออ มันก็เลยแบบคิดได้เลยว่าไอ้ห่าเอ้ยกูไงกูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้วะไอ้เหี้ย เฮ้ยครับว่า